ขี้ขี้ขี้มามามา ขี้ขี้ขี้ มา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  มา มามา ขี้ขี้ขี้มามามาแค่แค่ มามา มา เอิมขออภัยครับ ขอแทรกหน่อยนะครับ <coughs> ทุกคนตอนนี้ผมไม่ใช่เกสแล้ว ผมชื่อ จักรพัฒน์ปัตตภีเชอรี่มานุเกติศักดิ์ควบ อืมใช่อันนั้นไม่ใช่ผม โอเคแค่นี้แหละ บายโอ้สวัสดีครับ ผมคือสองครั้งสองชาติสองอะไรไม่รู้ เออ ใช่มันจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ไปกูน่ารำคาญว่ะ โอเค ผมแค่นำเสนอแค่นี้แหละ ลาก่อน โอเค ไปเป็นเพื่อนด้วย สวัสดีครับ ผมโคคิและในที่สุดก็ได้เจอกันเป็นครั้งแรกกูไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมหูเสียงแหลกกูอยู่กับกวาดกูเธอที่ไอ้หัว สวัสดีครับ วันเอกวันเอกหรือว่าจะเรียกผมว่าไข่หนึ่งฟองก็ได้ เออใช่ ผมไม่ได้มาบอกประวัติของผม ผมแค่มาแนะนำตัว ใช่ ช่องนี้มาแนะนำตัว เฮ้ยมึงอย่าแย่งคลิปของกูได้ไหมไอ้ไข่หนึ่งฟอง ไม่ได้ และไอ้นี่คือ Matting Fiction เออฉลบอ้าวกูหลบอากาศเหรอ เออช่างมัน เออ หลบอากาศก็ช่างแม่งไป เออ แล้วทำไมกูปล่อยอย่างนั้นวะ